แดนวิญญาณนักรบ ทุ่งรบเวิ้งว้างที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านกับศพนักรบโบราณที่นอนเกลื่อนกลาดพร้อมเสียงกลองศึก และเสียงโห่ร้องที่ก้องอยู่ในอากาศที่ไม่รู้จบ โดยดวงตาของวิญญาณนักรบนับร้อยนั้นยังคงเรืองแสงสีแดง และทำท่าลุกขึ้นจากกองกระดูกกบพร้อมหยิบเอาอาวุธเก่าๆแล้ว เดินเข้ามาหาพรานเวียงราวกับต้องการทดสอบผู้บุกรุก นี่คือแดนที่วิญญาณทหารของข้าสถิตอยู่ เสียงของอาจารย์สมิงแดงดังก้องไปรอบฟ้า แต่ตัวเขานั้นไม่ปรากฏกาย แล้วแกก็พูดขึ้นต่อว่า หากเจ้าต้องการเป็นศิษย์ของข้าเจ้าต้องมีชัยเหนือนักรบเงาอย่างน้อยหนึ่งตน จากนั้นพรานเวียงก็กัดฟันแน่น พร้อมยกพระที่เปื้อนเลือดยันตัวขึ้นยืนถึงแม้ จะเหน็ดเหนื่อย แต่สายตาของเขานั้นยังคงแข็งกร้าว อยู่ๆเงานักรบสูงใหญ่คนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากหมู่คณะ โดยที่ร่างนั้นเป็นชายร่างใหญ่สวมชุดเกราะโบราณพร้อมกับดาบที่ยาวโค้ง ทันใดนั้นเสียงกลองศึกก็ดังก้องลั่นไปทั่วป่า เหล่านักรบเงาพากันร้องคำรามโห่แล้วพุ่งเข้าฟันพรานเวียงด้วยแรงอันมหาศาล จนโลหะกระแทกกันดังสนั่น พร้อมกับดาบดำฟาดปะทะพระจนเกิดประกายไฟ แตกกระจายราวกับฟ้า